ครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม จะมีการเปิดแถลงข่าว ทนายความ นะครับนายไพศาล นะ ที่มีการหลอกลวง พี่น้องตกเป็นเหยื่อหนึ่งรายไอ้จำนวนสามราย ที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จะมีการเปิดโปงนายไพศาลนะที่มีการหลอกเอาเงินจำนวน หกแสนหกหมื่น บาทนะครับจากผู้เสียหายจำนวนสามรายที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง เราจะมีการนำผู้เสียหายเนี่ยไปร้องมัญญาติทนายความนายไพศาลด้วยในข้อหานะครับใช้ตาของสำนักงาน นะครับกฎหมายของคนอื่น ซึ่งไม่ใช่ของตัวเองแล้วก็ยังมีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จในการหลอกลวงเหยื่อนะครับแล้วก็มีการเอางานที่ตัวเองรับจากเหยื่อเนี่ยครับ ไปจ้างทนายความนะครับที่ ไม่ได้มีประสบการณ์นะมาทำคดีให้เขาที่ศาลจังหวัดจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็โดยรับเงิน หกแสนหกหมื่น จากผู้เสียหาย ไปแล้วนะครับ แล้วไปจ้างทนายความที่จบมาไม่นาน หกหมื่น บาทโดยแดกหัวคิวเข้าไป หกแสน พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศโดยอ้างว่าเป็นทนายความที่เคยออกรายการโหนกระแส ผมได้คุยกับพี่หนุ่มแล้วนะครับว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมติดโควิดนะผมก็เลยจะมีการเปิดแถลงข่าววันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดโปงนายไพศาลนะครับที่ หลอกลวงประชาชน นะครับด้วยการอ้างว่ามีทนายความอยู่ในสังกัดจำนวนสิบกว่าคน นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนคนในประเทศนายไพศาลไม่เคยว่าความ นะครับแต่รับงานไปแล้วไปกินหัวคิวนะครับกินหัวคิวจากทนายความที่จ้างมาคดีนี้ นะครับทำให้ผู้เสียหายได้รับความเสียหายอย่างมากถูกโกงเงินจำนวนสิบล้านบาทแล้วทำให้คดีเนี่ยนะครับ มีการถอนฟ้องนะจำเลยที่สี่ที่ห้านะครับแล้วก็มีการไต่สวนมูลฟ้องจำเลยที่สามถูกยกฟ้องนะครับ จำเลยที่หนึ่งที่สอง มีมูลแต่คดีเกิดความเสียหายสุดท้ายศาลจังหวัดสมุทรสาครจึงให้มีการ เพิกถอน นะครับคดีของนายไพศาลทั้งหมดที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครเนื่องจากคดีเนี่ยไม่สามารถเดินต่อได้นะครับเพราะไปขัดแย้งกับคดีสำนวนของอัยการ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ถ้าเรายังขืนปล่อยให้นายไพศาลมีพฤติการในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้เขาเสียหายอยู่แล้วคุณมีการหลอกเอาเงินเขาถึง หกแสนหกหมื่น แล้วก็ไปจ้างทนายจบใหม่ หกหมื่น ในการหลอกแดกหัวคิวไป หกแสน วันนี้ขับรถสปอร์ตหรูโชว์นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมคงไม่ปล่อยนายไพศาลให้ลอยนวลอยู่ในสังคม แล้วก็เที่ยวไปขอขมานะครับต่อสื่อมวลชนนะครับในการกล่าวหาพระในการขอขมาพระต่อสื่อมวลชนผมคงไม่ยอมนะครับผมคงต้องดำเนินคดีแล้วก็ดำเนินการทางมัญญาทนายความต่อสภาทนายความเพื่อให้มีการเพิกถอนใบอนุญาตของนายไพศาลด้วยนะครับเพราะคนเหล่านี้ถ้าขืนปล่อยให้อยู่ในสังคมและอ้างว่าเป็นทนายความออกรายการนะครับของโหนกระแสก็ดีออกรายการของช่องอมรินทร์ก็ดีนะครับซึ่ง ได้เงินได้ทองจากการหลอกลวงพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับมีคดีที่จันทบุรีนะมีการไปเอาเงินเขาจำนวนหลายล้านบาทนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อเนี่ยนะครับก็ติดคุกอยู่ในเรือนจำนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะปล่อยให้นายไพศาลทำแบบนี้ไม่ได้สาว บี เอ็ม ดับเบิลยู จบเทคนิคการแพทย์ ก็ถูกนายไพศาลอ้างว่ามาจากรายการโหนกระแส แล้วก็มีการ คุยไปคุยมาจะเรียกค่าทนายความ สามแสน โชคดีที่เขามาเจอผมบาทหนึ่งไม่ได้เสียแถมได้รถคืนในสภาพที่ สมบูรณ์ด้วยแล้วก็ได้ส่วนลดจากโชว์รูม บี เอ็ม ด้วยนะครับใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดวันอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่าจะปล่อยให้นายไพศาลลอยนวลอยู่ในสังคมแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าขืนปล่อยให้มีการลอยนวลอยู่ในสังคมผมเชื่อว่า ประชาชนจะต้องถูกหลอกลวงเหมือนกับนะ คนที่ถูกหลอกลวงที่จังหวัดสมุทรสาครสามคนที่เสียเงินไปทั้งสิ้น หกแสนหกหมื่น บาทนะครับแล้วก็คดีเกิดความเสียหายนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า วันนี้ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ให้การช่วยเหลือเหยื่อของนายไพศาลนะครับที่สูญเสียเงินจำนวนทั้งสิ้นสิบล้านบาทไม่พอยังถูกนายไพศาลเอาเงินไปอีก หกแสนหกหมื่น แล้วก็จ้างทนายจบใหม่มาทำคดีโดยที่ ไม่รู้ภาษีภาษา เราได้มีการสอบทนายความที่นะครับถูกนายไพศาลเนี่ย นะครับเอาหัวคิวไป หกแสน แล้วก็มาว่าความให้กับนะผู้เสียหายจำนวนสามรายได้เล่าพฤติกรรมให้เราทราบว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งผมได้มีการอ้างทนายความทั้งสองคนนะเป็นพยานในคดีของนายไพศาลนะครับต่อสภาทนายความแล้วผมก็จะดำเนินคดีกับนายไพศาลในข้อหาความผิดฐานฉ้อโกงด้วยเพราะว่าคุณได้มีการทำสัญญาว่าเป็นคดีหมิ่นประมาทแล้วก็มีการเรียก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะของค่าที่ถ้าได้เงินมาจะเรียกเงินเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสัญญายืนยันชัดเจนนะแต่ มันเป็นคดีหมิ่นประมาทนะครับพี่น้องประชาชนแต่ในสัญญาเนี่ยทำคดีหมิ่นประมาทที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการแต่คดีที่มีการเสียหายเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครในคดีฉ้อโกง นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยที่มีทนายความแบบนี้ เราคงปล่อยไม่ได้นะครับที่นะ เรียกเงินเขาถึงหกแสนหก นะ มันเกินไปเขาเสียหายสิบล้าน แล้วคุณก็ไปหลอกเขาเอาเงินเขาหกแสนหกแล้วคุณก็เอาทนายจบใหม่ไปว่าความให้เขาสองคนโดยที่คุณเนี่ยบอกว่าคุณจะเป็นทนายความในคดีนี้แต่คุณไม่เคยว่าความเลยตลอดเวลาที่คุณจบทนายความมาผมขอดูใบว่าความทนาย ไพศาลหน่อยครับว่าคุณว่าความที่ไหนมาบ้างคุณเคยไปว่าความคดีไหนมาบ้างผมอยากเห็นนะที่ผมรู้มาเนี่ยคุณเคยขึ้นศาลไหมนะดังนั้นเนี่ยไอ้ที่มาขู่ผู้เสียหายบอกว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ย ผมโดนมาสองร้อยยี่สิบห้าคดี ผมก็อยากให้ไพศาลมาฟ้องผมสักคดีนะผมก็อยากจะดูว่าไอ้ทนายส้นตีนแบบนี้นะมันจะอยู่ยังไงนะมันถูกเปิดโปงมีผู้เสียหายเนี่ยจำนวนหลายรายติดต่อเรามานะครับแต่ผมเนี่ยจะเปิดของผมเองเพราะว่าหนึ่ง ผมเป็นผู้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายโดยชอบด้วยกฎหมายสอง ผู้เสียหายถูกหลอกลวงกระทำโดยจริงโดยเสียเงินจำนวน หกแสน บาทมีใบโอนเงินนะครับสลิปโอนเงิน สามแสนสามหมื่นสอง ครั้งนะครับนะบัญชีของนายไพศาลโดยตรง นะครับแล้วก็คดีเนี่ยนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะ วันนี้ ผมคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องเปิดโปงนายไพศาลนะหลายๆเรื่องที่เขาทำมาแล้วก็ต้องประกาศต่อสื่อมวลชนให้มาช่วยกันทำข่าวในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเราจะมีการเชิญเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยนะมานั่งแถลงข่าวร่วมด้วยแล้วก็เพื่อให้ สังคมได้รับรู้แล้วก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับนะว่าวันนี้ มีทนายคนหนึ่งอ้างว่ามาจากรายการโหนกระแสนะแล้วก็ไปหลอกลวงเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายที่สูญเสียเงินไปจำนวนทั้งสิ้นสิบล้านบาท แล้วก็ไปกินหัวคิวทนายความด้วยกันอีกหกแสนจ้างเขาหกหมื่นนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จะปล่อยให้คนแบบนี้ลอยนวลอยู่ในสังคมอ้างตัวเองเป็นทนายเทวดาอ้างตัวเองเป็นทนายเซเลบอ้างทนายของรายการนู่นรายการนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไอ้นี่มันไม่ต่างอะไรกับนะคนที่ นะครับซ้ำเติมคนที่เป็นผู้ด้อยโอกาสคนที่เสียหายนะผมมองแล้วใช้ไม่ได้นะครับนะผมเรียนให้ทราบว่าเจอกันสิบเอ็ดพฤษภานะครับไพศาลแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าผมไม่จะไม่กล้าพูดผมไม่กล้าเปิดโปงเพราะกูไม่กลัวมึงอยู่แล้วนะไอเด็กวันซืนนะผมเรียนให้ทราบนะครับนะเรื่องนี้เจอกันผมเรียนนะครับว่าเรื่องที่รับการร้องเรียนจากพนักงานสอบสวนสภ.หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีปัญหากับพนักงานสอบสวนนะครับสภ.หัวหินนะเรื่องนี้ก็ผมก็ได้มีการแจ้งนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วก็แจ้งรองผู้บัญชาการ นะครับอุทัยที่ดูแลรับผิดชอบด้านกฎหมายแล้วก็ได้มีการเรียนผู้การจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับให้เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของ หัวหน้าพนักงานสอบสวนกับพนักงานสอบสวนของสภ.หัวหินนะครับในการที่จะทำให้ การดำเนินการของอ่าพนักงานสอบสวนของสภ.หัวหินเนี่ยให้ ดำเนินด้วยกันได้ดีนะไม่ใช่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ปีนเกลียวกัน ผมไม่อยากเห็นภาพของตำรวจยิงกันในโรงพักนะครับเรื่องนี้หลังจากที่ผมได้รับการร้องเรียนผมก็ได้มีการดำเนินการให้ทันทีแล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อพนักงานสอบสวนนะครับปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากอะไรหรอกครับ ปัญหาทั้งหมดเนี่ยลูกท่านหลานเธอ นะครับก็มีการขอย้ายไปช่วยราชการไปเป็นนายเวรผู้ ไปเป็นไปเป็นนายเวรนายพลเอาง่ายๆแล้วก็ไปอยู่นู่นอยู่นี่อยู่สถานที่สบายอ่ะนะครับเหลือพนักงานสอบสวนที่สภ.หัวหินเหลือแค่แปดคนนะพี่น้องประชาชนคดีเนี่ยเข้ามาเป็นร้อยแต่มีพนักงานสอบสวนจำนวนน้อยเพราะอะไรเพราะที่เหลือมันย้ายหนีหมด ย้ายไปอยู่ที่ดีๆย้ายไปอยู่นายเวรย้ายไปอยู่นะครับหน่วยงานอื่นๆที่มันไม่ต้องลำบากนะในแปดคนนี้เขาไม่มีเส้นสายนะครับเขาก็เลยต้องทนทำไม่ใช่ทำทนทนทำเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีทางไปบังเอิญโชคไม่ดีมาเจอหัวหน้างานสอบสวนที่เข้มงวดนะแล้วก็ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเรื่องของการบริหารจัดการของนะครับพนักงานสอบสวนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ใน อดีตนะครับผมเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนของพนักงานสอบสวนเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยปกติ รุ่นน้องเนี่ยบางคนเขาไม่เคยทำงานสอบสวนมาก่อนเขาย้ายมาอย่างเงี้ย มันก็ควรมีรุ่นพี่เข้ามาสอนเข้ามาอบรมหรือเข้ามาชี้แนะในการทำสำนวนการสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะครับ นะปัจจุบันเนี่ยพอไปปรึกษาก็ถูกหัวหน้างานสอบสวนด่าว่าเอ้ยจบมายังไงคุณไม่รู้ได้ยังไงผมเรียนนะครับว่าหัวหน้างานสอบสวนต้องเข้าใจด้วยว่าพนักงานสอบสวนทุกคนไม่ใช่เป็นเทวดาแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้มาทุกคนบางคนประสบการณ์น้อยนะครับไม่สามารถทำสำนวนคดีได้คุณก็ควรให้คำแนะนำน้องเขาด้วยคำพูดที่สุภาพนะครับไม่ใช่ด่าเขานะเพราะเขาก็เป็นคนเหมือนคุณนะแต่เขาไม่ได้เป็นหัวหน้างานสอบสวนผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเขาเป็นหัวหน้างานสอบสวนเขาก็คงไม่เลียนแบบคุณหรอกเพราะว่าเขาเจอมาแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยผมฝากถึงพนักงานสอบสวนทั่วประเทศด้วยว่า มีอะไรก็ปรึกษากันไม่ต้องทะเลาะกันเพราะว่า ยังไงคุณก็ต้องทำสำนวนคดีให้กับประชาชน ทำช้าทำเร็วก็ต้องทำนะ ผม มีคดีหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับสภ.เมืองปากเกร็ด นะครับ ผมได้ รับการร้องเรียนจากพี่น้องสหกรณ์ นะครับที่อยู่ในพื้นที่ของสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี อันนี้ต้อง ได้โทรศัพท์คุยกับรองผู้กำกับสอบสวน นะครับที่เป็นหัวหน้างานสอบสวนของสภ.ปากเกร็ดนะ ขออนุญาตจำชื่อไม่ได้ละนะแต่ สิ่งที่ได้รับคำตอบก็ค่อนข้างประทับใจ ก็คือว่า มี ผู้เสียหายเนี่ย ที่ฝากเงินกับสหกรณ์นะครับ ไปแจ้งความที่สภ.เมืองปากเกร็ด ก็แจ้งมาเป็นปีแล้วล่ะนะ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครดำเนินคดี หรือดำเนินการให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องเงินสหกรณ์เลย แต่หลังจากที่หัวหน้างานสอบสวนคนนี้ เพิ่งมานะครับรับราชการที่สภ.เมืองปากเกร็ดไม่กี่เดือน นะก็เป็นคนทำสำนวนให้กับคดีให้กับชาวบ้านนะ ก็ คำตอบที่ผมได้รับก็คือว่า ก็จะพยายาม ดูให้นะครับแล้วก็จะเร่งให้แต่เนื่องจากว่า ผู้เสียหายเนี่ยที่ผู้เสียหายที่มีการอ้างมาเนี่ยมันมีจำนวนมากนะครับผมก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะมีแค่เอาเฉพาะตัวหลัก สัก แปดคนเก้าคนสิบคนเพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถออกหมายจับนะครับคนที่โกงเงินสหกรณ์ไปแปดสิบล้านบาทเนี่ยให้ออกหมายจับได้ก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยค่อยมาแจ้งเพิ่มเอาภายหลังก็ได้นะครับเพื่อให้มีการดำเนินการกับกระบวนการที่มีการโกงชาวบ้านเนี่ยนะครับแปดสิบล้านบาทเนี่ยนะแล้วก็ตำรวจเนี่ย ก็จะประสานรองผู้กำกับสอบสวนท่านเนี้ยนะครับซึ่งได้คำตอบก็น่ารักมากนะก็เป็นคนที่ พูดเพราะแล้วก็ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยก็คือประทับใจนะที่เราได้ยินหัวหน้างานสอบสวนไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็กำลังทำให้อยู่แต่เนื่องจากมีพยานหลักฐานจำนวนมากก็คุณสามารถชี้แจงต่อคนที่เดือดร้อนได้นะผมเชื่อว่าประชาชนเขามีเหตุมีผล ถ้าได้รับคำตอบจากหัวหน้างานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดแบบนี้เป็นผมผมก็ชื่นใจนะเพราะว่าอย่างน้อยสุดผมก็ได้รับคำตอบว่า กำลังทำให้แต่ว่าติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ซึ่งผมก็เรียนกับทางผู้เสียหายว่าถ้าคุณจะเอาคนทั้งหมดมาสอบเนี่ยสอบทั้งชาติก็ไม่มีทางจบหรอกเพราะว่า เงินมันเยอะแล้วก็มันเงินแปดสิบล้านแต่มันมีคนฝากเงินสหกรณ์ซึ่งเป็นรายย่อยนะครับฝาก เป็นพันสองพันสามพันเวลาเขาสอบเนี่ยเขาต้องสอบเป็นรายกรรมนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้ยิน ก็ดีสิ่งหนึ่งบางโรงพักก็ ไม่ไหวนะพูดตรงแต่ว่า ก็แนะนำได้นะครับในสิ่งที่ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม ยังเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ทุกคนนะ ผมบอกแล้วว่ามาเจอผมเนี่ยค่าโทรศัพท์เนี่ยไม่เสียตังค์นะครับ ไม่ใช่ปรึกษาสามนาที สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน ไม่มี ชมรมอาชญากรรมไม่เคยเก็บเงินใครแม้แต่บาทเดียวในการปรึกษาไม่ว่าจะมาที่สำนักงานก็ไม่เคยเก็บตังค์โทรศัพท์ก็ไม่เคยเก็บตังค์นะครับเล่นเซ็กโฟนกับผมก็มีผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ สาวประเภทสองเนี่ยนะโทรหาผมเนี่ยแล้วก็มาอ้ายอ้ายอ้ายซีดซีดอย่างเงี้ยนะผมก็ผมก็ยอมทนนะครับเพราะว่าในเมื่อเขาอยากจะบำบัดความใคร่อยากต้องการที่เป็นที่ระบายผมก็ยินดีนะครับอดทนให้เขาเป็นที่ระบายครับพอระบายเสร็จผมก็ถามเขาว่า เรียบร้อยหรือยังครับถ้าเรียบร้อยแล้ววันหลังใช้บริการใหม่ได้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมก็ตอบแทนสังคมด้วยการให้คนที่มีอารมณ์ทางเพศไม่รู้เขาไม่รู้จะปลดปล่อยที่ไหนเขามาระบายกับผมผมก็ต้องทนฟังฟังเสร็จแล้วก็ให้เขาได้คลายเครียดหลังจากเขาคลายเครียดแล้วดีกว่าเขาไปก่ออาชญากรรมทางเพศนะคนบ้าก็มีนะครับคนบ้าโทรหาผมเนี่ยนะโทรมาจากภูเก็ตเนี่ยประมาณสามเดือนครั้งผมก็คุยครับ <coughs> คุยภาษาปากใต้นี่แหละครับนะคุยเสร็จแล้วผมก็ผมถามเขาว่าเขาสบายใจหรือยังคุยประมาณสิบกว่านาทีพอเขาสบายใจแล้วผมก็บอกโอเคนะเดี๋ยววันหลังมาใช้บริการใหม่ นะครับทุกอย่างเนี่ยคือเราต้องทนได้เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะในการให้การช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ถ้าเราไปปฏิเสธเขาเขาก็คลุ้มคลั่งเขาเขาไม่รู้จะทำอะไรนะแต่สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับ นะผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า วันนี้นะครับผมเจอเหยื่อเขาเล่าให้ผมฟังว่าไปปรึกษาทนายต้องเสียตังค์ผมบอกว่า ไม่รู้นะ ผมมองว่าประชาชนเขาเขาเสียค่าโทรศัพท์เพราะเขาได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้ว และเราไปเก็บตังค์เขาอีก ผมว่ามันก็เกินไปนะเพราะว่าแค่ปรึกษาทางโทรศัพท์เนี่ยห้านาทีสิบนาทีเนี่ย ผมว่า มันคงไม่ต้องไปเก็บตังค์เขาแล้วมั้ง เพราะว่า เขาเขาเดือดร้อนอ่ะแค่เราอธิบายข้อกฎหมายเขาฟัง นะครับโอเค ถ้าเขาอยากได้เร็วมาสำนักงานผมถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับตำรวจผมโทรให้เลยครับ ผมมาโทรศัพท์ผมโทรให้นะครับไม่ใช่โทรศัพท์เขาโทรนะโทร แล้วผมเปิดโฟนให้เขาได้ยินเลยว่าตำรวจคุยกับผมยังไงแล้วเขาต้องไปติดต่อใครยังไงแล้ว ผมจะต้องได้คำตอบว่า ใช้เวลากี่วัน นะใช้เวลากี่วัน ต้องได้คำตอบครับ ตำรวจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ผมไม่รู้หรอกแต่คุณต้องมีคำตอบให้กับประชาชนที่เขาเดือดร้อน นะครับทุกเรื่องต้องมีคำตอบได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งปัญหามีมีไว้แก้ไข นะมีไว้ต่อสู้แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งผมถือคติอย่างนี้ดังนั้นคนที่มาหาผมเนี่ยนะครับที่สำนักงานนะผมบอกให้เลยว่า มาแล้วอย่ามายืมเงินผมไม่ชอบนะ บางคนเนี่ย มาแล้วจะมายืมเงินอย่างเดียว ไม่ได้มาปรึกษาเรื่องคดีแต่จะมายืมเงินอย่างเงี้ยไม่ถูกไม่ควร เราเชิญลงข้างล่างทันทีนะครับเพราะว่าเราถือว่าไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกกติกา เราให้คำปรึกษาด้านกฎหมายฟรีนะครับเราช่วยเหลือทางคดีฟรี นะครับพี่น้อง